สวัสดีค่ะ ข้างหลังของดิฉันคือโรงอาหารนิเทศศาสตร์คอมเพล็กซ์ เนื่องจากมีปัญหานักศึกษาไม่เก็บจานเป็นจำนวนมาก ส่งผลให้โรงอาหารไม่สะอาดและไม่เป็นระเบียบ
โรงอาหารตึกนิเทศศาสตร์ นับว่าเป็นโรงอาหารที่มีนักศึกษาต่างแวะเวียนมาใช้งานอย่างไม่ขาดสาย แต่ผลกระทบที่ตามมาก็คือ การรับประทานแล้วไม่นำจานไปเก็บให้เป็นระเบียบ แม้ว่าจะมีคนคอยทำความสะอาดอยู่ก็ตามแต่
เกียจเดินไปเก็บเพราะว่า ก็เนี่ยก็มีแม่บ้านมาเก็บให้อยู่แล้วอะไร
รู้สึกผิดว่า เออเขาจะเหนื่อยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
แล้วส่วนใหญ่กินแล้วก็ป้ามาเก็บไปก่อน
ใช่อย่างเงี้ย ป้าเขาจะแบบมาเก็บไปก่อนก็ขอบคุณเขา
ถึงแม้พฤติกรรมดังกล่าวยังคงเกิดขึ้น ก็ยังมีนักศึกษาส่วนหนึ่งที่มีความคิดเห็นแตกต่างกัน ในเรื่องการเก็บจานให้เป็นระเบียบ และยังคงปฏิบัติต่อไป
สงสารแม่บ้านนะครับ เขาก็ต้องเดินมาเก็บให้เราอะไรไปเก็บเองน่าจะดีก็ช่วยเหลือแม่บ้านได้ด้วย